สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV และกิจกรรม ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยครับผม โอเค กลับมากรุงเทพฮะกลับมารับพลังแบบเห็นหน้ากันเหมือนเดิมนะครับ เปิดเกมที่เรารักมาครับ วันนี้พบกับกิจกรรมสะสมกระจกค่ะ แลกรับ skin ไปเลย โอ้โห มี skin แบบตึงๆ คือ เข้าใจว่าเป็นเตียวเซียนนะฮะ แล้วก็มีเวฟซินิเทรียนะฮะ แล้วก็มีเวฟของเยน่านะครับ แล้วก็มีบิสแก๊งซามอย แล้วก็มีชานมไข่มุกของใจราวนั่นเองนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราขอขออนุญาต โอเค ไป เราไป แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่ากิจกรรมมันยังไงนะ โอเค แล้วก็จะมีตาอัญเชิญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองแบบเลือกรับนะครับ
With the power of ward off evil,
โอเคเดี๋ยวไปให้ดูก่อนนะครับนี่มีนี่อันนี้แน่นอนซื้อไปเลยครับผม
balance.
บับเข้าไปนะ เป็นแบบเลือกรับนะ แต่ระดับกอฟอก็คือยังไม่รับครับ รอก่อนรอก่อนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะซื้อไปให้หมดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะพอไหมนะคูปองนะ โอเค แล้วก็ อ่าคูปองหมดทุกคนแย่แล้วคูปองมันหมด วิธีการเติมกับเพจกอฟอนะ ง่ายๆเลยฝากร้านเติมเกมฮะ เดี๋ยวขึ้น rate ให้ปิ้งฮะ แล้วก็มาวิธีการเติมนะ ทุกคนเข้ามาหน้าโปรไฟล์ตรงนี้กดตรงเฟืองครับทุกคน แล้วก็ Open ไอ ดี Copy เลขตรงนี้ไว้ก่อนครับผม นี่ เสร็จแล้วคุณทำอะไร คุณไปเปิดครับ ไปเปิดที่เพจกอฟนะ อ่ะ สมมุติว่านี่กอฟใช่ไหมก็ search ไปครับ YouTube นะกอฟนี่ แล้วก็คุณทำอะไร ไป message หาเขาเลย เออ กด message ครับผม แล้วก็นี่เขาก็จะแบบมีอะไร available chat ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ทักเข้าไปนะฮะ นี่แอดมินก็จะตอบว่า เฮ้ย มี rate เท่าไหร่บ้าง การโอนเงินเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็ copy เลข ไอ ดี นะครับ นี่ ซึ่งที่เรา copy เมื่อกี้นะ อ่า ลงท้ายด้วย เก้าเจ็ดแปด นะครับ โอเค นี่ แล้วก็เราก็บอก rate ว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับนะ อ่า แล้วจริงๆมันต้องโอนเงินนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นบัญชีผมเอง ผมก็ไม่ต้องโอนฮะ เออ นี่ก็จะมีแอดมินตอบได้ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าแอดมินเขาจะทำงานดีแค่ไหนนะ คูปองเราจะต้องเด้งมาจากตอนนี้มี สองร้อยหนึ่ง นะ อันนี้แบบ real time เลยฮะ สดๆเลยนะว่าแอดมินเขาจะเติมเร็วจริงเปล่า อ่า มาแล้วนะ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด นะ อันนี้แบบตึงๆนะ อ่า เมื่อกี้ไปเตรียมกับแฟนแหละ สร้าง storyboard ว่าจะเราโฆษณาร้านยังไงดีวะให้มันตึงๆนะ แต่มันเป็นมันตามความเร็วแบบนี้เลยนะ พอคุณโอนเงินแอดมินเช็คยอดปุ๊บ ก็เติมให้แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ ไป ต่อไปเรามาทำสิ่งที่ยังตกค้างอยู่อีกหนึ่งอันครับ let's go ไป เปิดกล่องครับ แล้วก็เวลามันเปิดกล่องมันจะมาแลกตรงนี้ทุกคน ใช้กระจกเนี่ยห้าสิบอันนะครับ แลกเวฟนะครับ สี่สิบอันแลกบีดแก๊งซามอย ผมมีหกสิบกล่อง ซึ่งผมไม่รู้แหละว่าจะแลกได้กี่อัน แต่ผมวันนี้ผมจะเอาสอง skin อ่ะ เออ นะฮะ ก็หวังว่ามันคงจะต้องได้อะนะ เปิดเจ็บให้ดูก่อนนะครับ อ๋อ มันเป็นแพ็คอย่างงี้ก็ต้องแกะมาก่อนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ควรจะต้องเปิดไปเลยนะ ไอตอนที่มันให้เปิดนะ ผมก็เข้าใจว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะแบบเปิดเลยปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อ่ะ ผมมีทั้งหมดนะครับ หกสิบ กล่องตึงๆนะ ก็ไปดูกันนะครับว่า หกสิบ กล่องเนี่ยจะได้โทเค็นกี่อัน ผมต้องการ เก้าสิบ โทเค็นนะจะเปิดจนมัน เก้าสิบ โทเค็นอ่ะ เปิดทีละสิบแล้วกันนะครับ รับพลังนะ เนื่องจากไม่รับพลังนานขอไป let's go สิบกล่องแรกฮะ skin แตกไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห เกิน สี่โทเค็นเกิน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า rate ของมันครับ มันบอกว่ากระจกเนี่ยมีโอกาสออก ห้าสิบสามจุดหก แต่เมื่อกี้ผมเปิด สิบ กล่อง มันตก rate นะเนี่ย เอ้ย กานีน่า เขียน rate ผิดปะเนี่ย เอาดีๆ สิบ กล่องที่สองครับ เยอะกว่าสี่ได้ป่ะ โอ้โห เข้มจัด ขอ ขอถอนคำพูดเลยฮะ ผมว่าผมต้องเอา skin เดียวแล้ว ถ้า rate มันเค็มขนาดนี้นะครับ อือหือ โอ้โห ไป What What เฮ้ย มันเกินไปเปล่านี่ผมได้แค่สิบเองนะครับเนี่ย ครึ่งทางนะ ได้สิบ โอ้โห เกิน เกิน อันเนี้ย แบบ ถ้า บั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ยเพื่อน ครั้งที่สี่ เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า โอ้โห เค็มจัดนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเปิดให้ดู จะได้รู้ จะได้ไม่ต้องมาเจ็บกัน เจ็บให้คนเดียว เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอุดหนุนมัน ถ้าเรทแบบนี้นะ เจ็ดครับผม เนี่ย ผมเพิ่งได้ยี่สิบเอ็ดเองนะทุกคน ไป ไม่ควรนะ หนีได้หนีฮะ หก เออ เออ มันควรจะต้องประมาณห้าครับทุกคน ถ้าแบบมันไม่ตกเรทแบบนั้นนะ เออ แล้วคือแบบแอบน่าเกลียดนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวจะไปซื้อให้มันจบๆนะครับ ตอนนี้กระจกผมอะมีอยู่เท่าไหร่แล้วอะ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมคิดว่า ยี่สิบ กล่อง อ่ะ สามสิบ กล่องแล้วกัน จะได้ เก้าสิบ กล่องเนี่ย มันจะเรทเท่าไหร่นะ ไปเปิดทีละสิบครับ โห ไม่คิดว่าจะเค็มขนาดนี้ ผมเข้าใจว่า ไอ้ที่ผมซื้อไปล็อตแรกเนี่ย ควรจะได้แล้วนะครับ ไป บับเข้าไปฮะ หก เออ ควรจะต้อง rate ประมาณนี้แหละเพื่อนนะ แต่แบบคุณไม่ติดแบบสิบ ไม่ติดอะไรมาอย่างอื่นมั้งเลยวะ โอ้โห มันเกิน อันเนี้ย อันนี้คือแบบไม่ไหวอะ เค็มน่าเกลียดนะ skin เดียวพอถ้าอย่างเงี้ย ตอนแรกแบบเข้าใจว่ากิจกรรมมันดีกว่านี้นะครับ สี่สิบสองครับ ไปซื้ออีก สิบห้าครับ ยี่สิบแหละ เออ จะได้ ผมต้องการอีกแค่แปดอันน่ะ ยี่สิบ กดทีเดียวเลยร้อนครับ แปดอัน เออ จบจบไปนะ โอเค ก็เจ็บทุกคน ผมบอกเลยนะ กิจกรรมเนี้ย หนีได้หนีไปก่อนเลยนะครับ มันเกินไป มันเกินแบบ เกินไปเยอะนะครับ แล้วเมื่อกี้ ยี่สิบ กล่องนะ ได้กระจก สิบเอ็ด อันนะครับ ผมบอกเลยว่าให้หนีไปนะครับ อย่าไปเปิดกล่องนี้นะ อันนี้เจ็บให้ดูขนาดนี้นะครับ ยังไงครับ ฝากครับ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าเติมเกมนะครับ สนับสนุนทางไหนผมก็ happy หมดนะครับ หรือว่าจะมาดูไลฟ์กันแล้ว donate ให้น้องไออุ่น ผมก็จะ happy มากๆนะครับ ยังติดน้องไออุ่นอยู่ ห้าร้อยไลค์นะ เออ เดี๋ยวรอน้องเขามาออกคลิป เดี๋ยวค่อยให้ตังค์น้องเขาครับ โอเค เราแรกครับ เยน่าเวฟนะ โอ้โห ราคาเต็มพันสอง กดราคาเต็มไปเถอะ ล็อตหลังเนี่ยผมเสียไป โอ้โห เยอะอะ ขาดทุน
Welcome to my music.
ขาดทุน แต่ว่ายินดีทำให้ครับ เพราะว่าจะได้เจ็บคนเดียวรู้เรื่อง ไอ้กล่องกระจก รีวิวเลย หนีไปนะครับ ไอ้ตาอัญเชิญ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วน่ะ เวลี่กูด ได้ซื้อได้ ได้ด้วยราคานั้นนะครับ โอเค วันนี้หมดนะครับ รีวิวแบบทุกรูปแบบของวันนี้นะครับ แล้วก็ยังหา ไอ ดี ที่จะสุ่มไวโอเลตชุดแต่งงานนะครับ เหมือนมีข่าวแว่วๆว่าจะเข้าวันอังคารนี้นะครับ ใครสนใจนะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห